สุดเขตแดนแคว้นแคว้นถิ่นล้านนาไทย ถึงจะอยู่ห่างไกลแต่หัวใจเราไม่เคยห่างกันนะครับ สโลแกนในวันนี้เรานำคณะทัพนักกีฬาและคณะครูนะครับ เพื่อจะมาร่วมพลังนะฮะในการแสดงความสมัครสมานสามัคคีนะครับในวันนี้ครับ
สหวิทยาเขตอิงโขงเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงรายครอบคลุมเขตพื้นที่จำนวน 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเทิง อำเภอพญาเม็งราย อำเภอภูพาน อำเภอเชียงของ และอำเภอเวียงแก่น 5 พลังแห่งคณะครู 5 อำเภอต่างหลอมรวมพลังแห่งมิตรภาพ สังคม และความมุ่งมั่น เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในภูมิภาคตะวันออกของจังหวัดเชียงราย ภายใต้เจตนารมณ์เดียวกันคือ พัฒนาเด็กไทยให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน สู่ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
นี่คือพลังที่เราได้แสดงนะครับให้ชมนะครับ เสียงปรบมือให้กับ วงดุริยางค์สมาธิโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ขบวนที่ ตามมานะครับเป็นพลังของสหวิทยาเขตนะครับอิงโขงนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสัญลักษณ์นะฮะที่โดดเด่นนะครับ ทั้ง 5 อำเภอ ซึ่งอยู่ภายใต้พื้นสีเขียวนะครับสัญลักษณ์หมวกคล้องทั้ง 11 หมวกนั้นหมายถึงความสมัครสมานสามัคคีของโรงเรียนในสหวิทยาเขตอิงโขงจำนวน 11 โรงเรียน 5 อำเภอครับผม
และก็ตามมาด้วยนะคะขบวนของคณะผู้บริหารของสหวิทยาเขตอิงโขงทั้ง 11 โรงเรียนค่ะ
ครับและสำหรับขบวนที่ตามมาติดๆกันเลยนะครับ เป็นขบวนที่ ชื่อว่าดินแดน แคว้นอิงโขงนะครับประกอบด้วยนะป้ายของชื่อของอำเภอนะฮะที่อยู่ในสถานีเขตอิงโขงครับอำเภอเทิงนะครับอำเภอพญาเม็งรายอำเภอขุนตาลอำเภอเชียงของและอำเภอเวียงแก่นครับผม
ทั้ง 5 อำเภอนะคะได้ร่วมใจขับเคลื่อนการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพผู้สอนให้มีศักยภาพและสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืนในพื้นที่อิงโขงอย่างแท้จริงค่ะ
ครับสำหรับขบวนที่3ตามไปติดนะครับเป็นขบวนชาติพันธุ์นะฮะกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งมีพี่น้องชาวชาติพันธุ์นะครับจำนวนทั้งสิ้นนะฮะ เป็นทั้งเที่ยวนะครับที่สำคัญในสถานีเขตอิงโขงของเราซึ่งประกอบด้วยนะฮะอำเภอเวียงแก่นนะครับโบราณสถานดงเวียงแก่นอำเภอพญาเม็งรายขุนพญาเม็งราย
ตามมาด้วยนะคะขบวนของคณะครูค่ะขบวนแรกนะคะจากโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมบริหารงานโดยนายสมเกียรติสุขคำฟองผู้อำนวยการโรงเรียน
สีประจำโรงเรียนได้ก็คือสีแดงขาวนะครับ
โรงเรียนต่อไปคือโรงเรียนขุนตาลวิทยาคมบริหารงานโดยนายรัฐทรัพย์สิริผู้อำนวยการโรงเรียนสีประจำโรงเรียนได้แก่สีแดงสีฟ้าแดง
ต่อไปนะครับโรงเรียนร่องวิทยาคมครับบริหารงานโดย นายวรวัฒน์ปริญญาเจริญกุลผู้อำนวยการโรงเรียนสีประจำโรงเรียนได้แก่สีขาวเขียวขาวเหลืองครับ
ค่ะโรงเรียนต่อไปโรงเรียนยาง
และ ติดตามมาด้วยนะครับโรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกครับ
ค่ะและตามมาด้วยโรงเรียนภูเมืองวิทยาคมบริหารงานโดยนายไพพิพัฒน์เขียวสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนสีประจำโรงเรียนได้แก่สีเหลืองดำ
สีประจำโรงเรียนได้แก่สีบานเย็นขาวครับ
ค่ะตามมาด้วยโรงเรียนแม่ตำตาดขวัญวิทยาคมบริหารงานโดยดร.สุริยาบุตรดี